แสงอาทิตย์สอดส่อง ใกล้ต้นตาลนะครับต้นตาล ของดีเมืองเพชร ผลไม้ ชั้นเลิศ ต้นกำเนิดลูกตาล ดูภายนอกสีสันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญ ของการทำขนมตาล เวลาเขาจะทำนี่เขาก็จะปอกเปลือกสีดำๆออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาเนื้อในมาขยำกับแป้ง บีบคั้น เอาแต่น้ำ ซึ่งเป็นเนื้อตาลกับเนื้อแป้งผสมกัน จะออกมาเป็นขนมครับโดยการเอาไปนึ่ง ซึ่งลูกตาลก็จะอยู่บนยอดตาลโน่นนั่นแหละครับ พอแก่แล้วก็จะร่วงหล่นออกมาเองสำหรับลูกตาล สำหรับขนมตาล ที่ทำเสร็จแล้วนึ่งเสร็จแล้ว ก็ออก มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สีสัน สีเหลืองทอง ที่เขาทำขายกันนะครับ สีสันจะออกมาสวยงามมาก อันนี้ทำมาแบบพอดีคำเลยนะครับ เป็นขนมหวาน เอาไว้สำหรับ บริโภคได้อย่างดี อันนี้ทำมาแบบว่า ประดิษฐ์ประดอยมาก ข้างล่างนี่เขาก็จะใช้ ใบตองห่อหุ้มเอานะครับใช้ใบตอง ห่อหุ้ม เป็น ขนมที่ราคาไม่แพงครับมีขายตาม ท้องตลาด หาซื้อง่ายครับ เขาเรียกว่าขนมตาล ลองหาซื้อมากินได้ครับของดีของอร่อย สีนี่ก็เป็นสีธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่สีของเคมี รับรองความปลอดภัย ขนมตาลครับ